งานสูญหายไปไม่ต่ำกว่า3คน เห็นไหมฮะ ปรากฏการณ์แปลกๆนี้กำลังเกิดขึ้น นะครับปรากฏการณ์แปลกๆนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยธรรมชาติ เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก คนมีชื่อเสียงและสำคัญที่สุดหลังจากนี้ฟันธงได้เลย การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น อย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆโดยเฉพาะอุทกภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในบังกลาเทศและแน่นอนเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย ปรากฏว่ายูเครนก็โวยเบลารุสนะครับตั้งท่าจะเข้าร่วมกับรัสเซียในการทำสงครามนะครับหลังพบระดมพลตามแนวชายแดนจำนวนมาก ยูเครนกล่าวหาเบลารุสชาติเพื่อนบ้านพันธมิตรของมอสโกนะครับว่าระดมกำลังทหารตามแนวพรมแดนระหว่าง2ประเทศ พร้อมส่งเสียงเตือนไปยังมิสนะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ที่ไม่เป็นมิตรในถ้อยแถลงนะครับในการเผยแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนถ้อยแถลงนี้มีขึ้นหลังจากที่ยูเครนรุกราน สู่แคว้นคุสของรัสเซียขณะ ที่เกิดขึ้นที่รัสเซียยังคงเดินหน้ารุกคืบทางตะวันออกของทางฝั่งของยูเครนนะครับเบลารุสนะครับอนุญาตให้กองทัพรัสเซียใช้ดินแดนของพวกเขาเป็นฐานปล่อย ให้บริการรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ที่ผ่านมา ในขณะที่สิ้นแล้วโลกเสรีฮะอีลอน มัสก์นะครับสโนเดนสั่งสับฝรั่งเศสนะครับรวบ CEO ของ Telegram นะครับโยงเท่ากับบทขยี้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่เกิดในแอฟริกาใต้เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวพาเวล ดูรอฟผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Telegram ที่ถูกจับกุม ไม่นานหลังจากที่เดินทางถึงสนามบินปารีสเลอบรูเกพร้อมกับโยงการจับกุมครั้งนี้เทียบกับเป็นการโจมตี สิทธิการแสดงออก นะครับเจ้าที่ฝรั่งเศสเชื่อว่า ดูรอฟนะครับบุคคล2สัญชาติรัสเซียและก็ฝรั่งเศสวัย 39 ปีสมคบคิดในการก่ออาชญากรรมต่างๆที่ทำให้บนแพลตฟอร์มของเขาอ้างว่า ขาดการกลั่นกรอง อย่างเพียงพอของ Telegram เปิดทางให้แพลตฟอร์มแห่งนี้ถูก ใช้งานแบบละเมิดกฎหมายแบบกว้างขวางนะครับมาใช้แพลตฟอร์ม X ของเขา โพสต์นะครับวิดีโอ 1 เป็นภาพดูรอฟที่กำลังสัมภาษณ์กับ ทักเกอร์ คาสันผู้สื่อข่าวหัวอานิรักษ์นิยมชาวอเมริกันเกี่ยวกับเสรีภาพและการแสดงออกของโลกออนไลน์ และกล่าวว่ามีความสุขกับข้อเท็จจริงที่ว่ามัส ในแผนซื้อ Twitter ทั้งนี้มัสได้ผูกวิดีโอดังกล่าวเข้ากับ #FreePavel นะครับคือปลดปล่อยในขณะที่สัญญาณอันตรายฮะโพชีวลาดาเมียปูตินคะแนนนิยมตกนะครับ บอท่าปล่อยให้ยูเครนทำการโจมตีแคว้นคูส โพลสำรวจความคิดเห็นนะครับจัดทำโดยสถาบันวิจัยที่เชื่อมโยงกับ ทำเนียบของเครมลินพบว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินเริ่มมีคะแนนนิยมตกลงนะครับหลังจากยูเครนส่งทหารรุกรานแคว้นคูส โพสต์ที่ทำโดยสถาบันแห่งหนึ่งยืนยันผลวิเคราะห์แบบไม่เป็นทางการพบว่าปฏิบัติการจู่โจมข้ามพรมแดนของยูเครนเริ่มกัดเซาะคะแนนนิยมของปูตินในสายตาของชาวรัสเซีย โดยระดับความนิยมในตัวผู้นำ รัสเซียลดลง 3.3% ลงมาอยู่ที่ 73.6% ภายในระยะเวลาแค่ 2 สัปดาห์ นับตั้งแต่ยูเครนเริ่มส่งทหาร และยานเกราะบุกเข้าไปแคว้นคูสเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ซึ่งถือเป็นการรุกรานรัสเซียครั้งใหญ่ที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมานะครับรวบ ตาเฒ่านะฮะวัย 83 ปีที่ญี่ปุ่น โชว์เจ้าโลกลวนลามเด็กสาวบนรถบัส ตำรวจเมืองซัปโปโรจังหวัดฮอกไกโดของญี่ปุ่นจับกุมวัยชรานะครับคนหนึ่งอายุ 83 ปี ฐานต้องสงสัยลวนลามเพศเด็กสาว รายหนึ่งการกระทำอนาจารต่อหน้าทารกำนันหลังเปลื้องกางเกงโชว์อวัยวะเพศของตนเองและว่ากันว่าพยายามทำให้มันเสียดสีกับกระโปรงสาวบนรถบัสนะครับหลังการจับกุมตำรวจเปิดเผยว่าชายดังกล่าวปฏิเสธคำกล่าวหาเป็นบางส่วนโดยอ้างว่าผมแก้ผ้าโชว์ท่อนล่างของร่างกาย แต่ผมไม่ได้ดันร่างกายของผมไปโดนเธอนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ นักดื่มชาวสิงคโปร์ฮือฮาสาวเชียร์เบียร์หน้าตาดีนะครับยก สวยเทียบสตรีในตำนานของจีน สาวเชียร์เบียร์รายหนึ่งกลายเป็นแกนกลางแห่งความสนใจของผู้คนชาวสิงคโปร์จากรูปร่างหน้าตาสวยโดดเด่นทำเอาลูกค้านะที่มาใช้บริการ ร้านขายเครื่องดื่มที่เธอทำงานอยู่แน่นขนาดทุกวันและบางส่วนถึงขั้น ตั้งสมญานามเธอว่าเป็นไซซี สาวสวยของจีน เลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตาม เพื่อนบางคนของเธอในมาเลเซียและลูกค้าเช่นเดียวกันกับตัวเธอต่างก็ แสดงความกังวลเกี่ยวกับการมีชื่อโด่งดังขึ้นมาอย่างกระทันหันนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็สะพรึงตาลีบัน ออกกฎศีลธรรมใหม่ห้ามผู้หญิงส่งเสียงในที่สาธารณะ เจ้าที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับกรณีรัฐบาลของตาลีบัน ที่ปกครองอัฟกานิสถานออกกฎหมายศีลธรรม ห้ามไม่ให้ผู้หญิงส่งเสียงหรือเปิดเผยใบหน้าในที่สาธารณะชี้เป็นวิสัยทัศน์ที่น่ากลัวสำหรับอนาคตของประเทศนี้ หัวหน้าผู้แทน UN ประจำ อัฟกานิสถาน โลซานะครับบอกว่ากฎหมายดังกล่าวทำให้ลิดรอนสิทธิของผู้หญิงและเด็ก ที่ สุดจะทนรับได้อยู่แล้วนะครับยิ่งแย่เข้าไปอีกและแม้การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะส่งเสียงพูดนอก บ้านเรือนของตัวเองยังถูกมองว่าเป็นการผิดศีลธรรม นะครับในขณะที่ NASA นะครับก็เลิกอดทน สั่ง Boeing นะครับบินทะยาน Skyliner เครื่องเปล่ากลับฐาน ขอ SpaceX พา2นักบินอวกาศ Boeing กลับโลกแทนในปีหน้า สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า NASA แถลงนะครับยืนยันว่า2นักบินอวกาศของสหรัฐอเมริกา นะครับ จะเดินทางกลับโลกในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าด้วยอากาศยานของอีลอน มัสก์นะครับแทน เลิกอดทนกับ Boeing สั่งให้บินเครื่องเปล่านะครับ Starliner กลับฐานหลัง NASA ส่งทีมไปช่วย Boeing ทดสอบการเดินทางกลับ ที่ภาคพื้นดินในรัฐนิวเม็กซิโกนะครับ CNBC ของสหรัฐอเมริกายืนยันว่านักบินอวกาศ ของสหรัฐอเมริกายาน Starliner แบร์รี่ บุชนะครับวินมอร์ และซูมิตา ซูนีวิลเลียมนะครับนักบินชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียยังคงทำภารกิจอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ต่อไปอีก 6 เดือนนะครับหลังจากที่ขึ้นไปสู่อวกาศในเดือนมิถุนายน นะครับในขณะที่บังกลาเทศปรากฏว่าไม่ต่างออกจากไทยฮะน้ำท่วมหนัก นะครับในรอบหลายทศวรรษเสียชีวิตไปแล้ว 20 รายกระทบ 5.2 ล้านคน อุทกภัยครั้งใหญ่ในบังกลาเทศเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องในมรสุมนะครับ แม่น้ำเอ่อท่วมตลิ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 5.2 ล้านคน มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 20 รายตามรายงานของสื่อนะครับมีกระแสข่าวในบังกลาเทศว่าน้ำท่วมครั้งนี้เพราะอินเดียระบายน้ำออกจากเขื่อนรัฐตริปุระนะซึ่งเป็นรัฐภารตะ ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่เป็นความจริง นะครับซึ่งยูนุสนักเศรษฐศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบลที่เข้าทำการ กับกลุ่มบังเหียนรัฐบาลนายก ชัยฮาซินาถูกไล่ลงจากตำแหน่งยืนยันว่าเราได้มีการหารือกับบรรดาประเทศเพื่อนบ้านแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมเช่นนี้อีกนะบทวิเคราะห์ของธนาคารโลกหรือ World Bank เมื่อปี 2015 ประเมินว่าประชากรของบังกลาเทศราว 3.5 ล้านคนเสี่ยงได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำ ล้นตลิ่งเกิดขึ้นทุกปีขณะที่นักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศคือสาเหตุหลักที่ทำให้ภัยพิบัติ ธรรมชาติ ครั้งนี้มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับสงครามในรัสเซีย กำลังเกิดขึ้น นะครับโดยยูเครนก็กำลังรุกคืบเข้ามายังฝั่งรัสเซีย ส่งผลทำให้คะแนนนิยมของทางฝั่งของวลาดิเมียร์ปูตินนั้นร่วงลง การร่วงลงนะครับเกิดจากประชาชนเริ่มขาดความเชื่อมั่นแต่ร่วงลงเพียง 3% เท่านั้น นะครับในขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินก็มีการเจรจากับเบลารุส ตอนนี้ก็มีการเสริมกำลังทหารนะ และเข้าทำการโจมตีภาคตะวันออก ของทางฝั่งยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับวายง่ายสงครามฝั่งยูเครนก็โจมตีรัสเซียรัสเซียก็รุก เข้าไปในพื้นที่ของยูเครนมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่อินเดียก็ประเมินว่าถ้าไม่มีการเจรจาสงครามโลกก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ในเร็ววันนี้ ในเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและแน่นอนเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย นะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องแน่นอนก็คือเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วม อุทกภัยน้ำท่วมเกิดขึ้นนะหลังจากที่บังกลาเทศปรากฏว่ามีการชุมนุมประท้วงขับไล่นายกรัฐมนตรีหญิงออกนอกประเทศ นะครับจากนั้นไม่กี่วันฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี เป็นคนที่รับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้รับรางวัลโนเบลเข้ามาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาขอไปฮะของบังกลาเทศ นะซึ่งการเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้นำคนใหม่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับของประเทศนี้สิ่งที่เกิดขึ้น นะจู่ๆก็เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นบังกลาเทศก็ปล่อยข่าว นะบอกว่า น้ำที่ท่วมบังกลาเทศเนี่ย เกิดจากอินเดียเป็นคนปล่อยมาอินเดียก็ปฏิเสธนะครับว่าอินเดียไม่ได้ทำการปล่อย แต่หุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมพุทธศักราช 2557 เป็นต้นมาเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซุปเปอร์มูน อุ๊งอิ๊งรับตำแหน่งวันที่ 18 สิงหาคม นะครับวันที่ 19 เกิดซุปเปอร์มูน สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับนี่พูดถึงบังกลาเทศเนี่ยคน 5.2 ล้านคนได้รับผลกระทบเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เกิดปรากฏการณ์นะครับที่เรียกว่าดินถล่มที่ภูเก็ต นะฮะ มีคนตายไป 13 คนนะครับ เชียงรายนะครับพะเยาแพร่น่านและกำลังทะลุมาสุโขทัย เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมีคนตายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 9 คน เครื่องบินเกิดตกมาอย่างกระทันหันมีคนเสียชีวิตไป 9 คน นะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับที่สร้างระหว่างจีนกับไทย กรุงเทพหนองคายเส้นทางนั้นปรากฏว่าเกิดถล่มลงมาคนงานสูญหายไปไม่ต่ำกว่า3คน เห็นไหมฮะ ปรากฏการณ์แปลกๆนี้กำลังเกิดขึ้น นะครับปรากฏการณ์แปลกๆนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยธรรมชาติ เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก คนมีชื่อเสียงและสำคัญที่สุดหลังจากนี้ฟันธงได้เลย การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น อย่างแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น